สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาทำแบบฝึกทักษะการคิดกันนะคะ เปิดไปที่หน้าสิบนะคะ พับครึ่งกระดาษ วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆกากบาททับภาพกระดาษที่คลี่ออกมาจากกระดาษที่พับอยู่ เรามาทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เรามาดูกันที่ข้อที่หนึ่งกันนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพกระดาษที่พับอยู่ ภาพนี้ถ้าคลี่ออกมาแล้ว มันจะเป็นหน้าตายังไง จะเป็นเหมือนภาพที่หนึ่ง หรือว่าภาพที่สอง เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ เรามาดูกันค่ะว่าถ้าคลี่ออกมาแล้ว มันจะเป็นยังไง อ่า มันเหมือนภาพที่สองใช่ไหมคะ ให้เด็กๆกากบาททับลงไปเลยค่ะ เรามาดูที่ข้อที่สองนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพกระดาษที่พับเป็นรูปสามเหลี่ยมนี้ ถ้าคลี่ออกมาแล้วหน้าตาจะเป็นยังไง จะเป็นเหมือนภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สอง เด็กๆคิดว่าภาพไหนคะ เรามาดูกันเลยค่ะ อ่า พอคลี่ออกมาแล้ว หน้าตาเหมือนภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ ให้เด็กๆกากบาททับลงไปเลยค่ะ มาดูที่ข้อที่สามกันนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพกระดาษที่พับเป็นครึ่งวงกลม ถ้าคลี่ออกมาแล้วจะเป็นยังไงคะ จะเหมือนภาพที่หนึ่งหรือภาพที่สอง เรามาดูกันเลยค่ะ อ่า เหมือนภาพที่หนึ่งใช่ไหมคะ เป็นรูปวงกลมให้เด็กๆกากบาททับลงไปได้เลยค่ะ ถ้าใครทำเสร็จแล้วอย่าลืมส่งผลงานมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ